กราบสวัสดีทุกท่านครับ ที่กดเข้ามารับชม วันนี้ครับมีพระสมเด็จ พิมพ์จิ๋ว คือมีขนาดเล็กมากๆครับ มานำเสนอให้ท่านได้รับชม ก็ ที่ตัดสินใจเอาองค์นี้ ลงมาให้ท่านได้รับชมก็เพราะว่า มีความ จิ๋วเล็กมากครับ แต่เนื้อหามวลสารก็ ใช้ได้ครับ มีความงดงามทั้งด้านพุทธศิลป์และพุทธลักษณะ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ กับ เหรียญ25 สตางค์ครับ ก็พระสมเด็จองค์นี้ ได้มาจากการที่ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องครับ ก็เดินอยู่นาน หลายรอบเหมือนกันครับ ก็ไม่มี พระที่ถูกใจสักองค์ ก็ ลอง สวดคาถาชินบัญชรแล้วก็ ขอสมเด็จโตว่า ถ้ายังไงก็ขอให้ลูก ได้พระสมเด็จ กลับไปส่องที่บ้านด้วย ก็เดินกลับมาที่ แม่ค้า แผงพระครับ ก็ปรากฏว่ามีสมเด็จ องค์นี้ ปะปนอยู่ในพระทั่วไปครับ ก็เล็กมากครับ ถือว่าเป็นองค์ที่เป็นพิมพ์พิเศษก็ว่าได้ครับ ทีนี้เรามาดู พุทธศิลป์พุทธลักษณะขององค์พระครับ ปิดทองล่องชาดครับ องค์นี้ ถ่ายยากมากครับ เพราะว่ามีขนาดเล็ก ก็เลยไม่ ได้เจาะ รายละเอียด ให้ท่าน ได้รับ ชมเนื้อแบบชัดๆ ก็ เอาพอประมาณเอาพอสังเขปครับ ก็ ถือว่าเป็นการ ดูเพื่อความบันเทิงครับ ว่า พระพิมพ์นี้ก็มี สืบหาประวัติแล้วก็ ไม่ทราบแน่ชัดครับว่า เป็นยุคใดสมัยใดก็ แต่ดูเนื้อแล้วก็เป็นสูตร พระสมเด็จวัดระฆังครับ ลักษณะขององค์พระเนื้อหามวลสารขององค์พระ เหมือนกับองค์ปิดทองร่องชาดครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม น่าจะประมาณ EP ที่ 4 ครับ ก็ เนื้อมวลสารขององค์พระ เป็นแบบเดียวกันเลยครับ ลักษณะเหมือนกัน เดี๋ยวท้ายคลิปก็ จะให้ท่านได้รับชม เนื้อหามวลสารขององค์พระ ตรงที่ แตก หักออกคือบิ่นออกกระเทาะออกครับ ตรงมุม ด้านขวา และด้านซ้ายขององค์พระด้านบนครับ ก็สรุปโดย ประมาณเอาว่า ด้านขวาขององค์พระก็ เป็น แตกเก่านะครับ ทีตอนนี้เรามาดู ด้านหลังขององค์พระไปพลางก่อนครับ องค์นี้ก็มีความแกร่งครับ ส่องดูดีๆมีความ หนึบนุ่ม ก็ ชาติ ก็ สีแดงบางจุดก็เป็น ออก แดงทึบๆครับ นี่ครับเรามาดู มุมบน ด้านขวาขององค์พระที่แตก ที่ผมได้กล่าวไว้ว่า เป็นแตกเก่าก็เพราะว่า สังเกตดูแล้วจะมี รัก มี เนื้อของ มวลสารขององค์พระโผล่นิดเดียว แล้วก็มี รักดำครับ ทาติดทับไว้ แต่ถ้าเป็นแตกใหม่น่าจะเป็นเหมือนแบบนี้ครับ ก็คือ ไม่มีรักไม่มีชาติปิดทับไว้ ตรงมุมนี้น่าจะแตกทีหลังครับ ดูครับ ลักษณะเหมือน เนื้อพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์ ปิดทองล่องชาติ EP ที่ 4 ครับ เนื้อแบบเดียวกันเลย ครับผมก็นำเสนอท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ